สวัสดีค่ะ ครีมค่ะ ที่ปรึกษาการขายนิสสันช.เอราวัณค่ะ รางวัลการันตีศูนย์บริการและยอดขายดีเด่นประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครีมนะคะครีมมีสิ่งดีมานำเสนอนะคะ วันนี้ครีมจะพามาดู สาม รุ่นเลยค่ะ รุ่นแรกนะคะจะเป็นรุ่น Terra นะคะครีมจะพาชมเองค่ะ ส่วนรุ่นที่สองนะคะจะเป็น X-Trail นะคะ เดี๋ยวพบกับน้องลูกปัดนะคะ ส่วนรุ่นที่สามนะคะเป็นน้องลูกไก่นะคะ เป็นนิสสัน TEANA ค่ะมาค่ะ มาพบกับพี่ใหญ่สุดของเรานะคะนิสสัน Terra นะคะ มีด้วยกัน สาม รุ่นนะคะนิสสัน Terra จะเป็นเครื่อง สองพันสาม นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ รุ่นแรกนะคะจะเป็นรุ่น V นะคะ ขับ สอง จากราคา หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ เราขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รุ่นที่สองนะคะจะเป็นรุ่น วี แอล นะคะ ก็คือเป็นท็อปของขับสองนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขายนะคะ เราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รุ่นสุดท้ายนะคะจะเป็นรุ่น วี แอล ขับ โฟร์ ของเรานั่นเองนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เราไม่ขายนะคะ เราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นยังไงกันบ้างคะกับราคาพิเศษสุดๆที่คิมนำมาเสนอวันนี้สำหรับนิสสัน Terra ของเรานะคะ เป็นพี่ใหญ่สุดของเราเลยนะคะ เป็น พี พี วี นะคะ ออปชั่นเขาจัดเต็มแน่นอนค่ะ ภายในก็กว้างขวางนะคะ มีจอด้านบนให้เราด้วยนะคะสำหรับนิสสัน Terra ของเรา อ่าให้ดูจอนิดนึง มีจอตรงกลางให้เราด้วยนิสสัน Terra ราคาเบาๆเลยนะคะ แต่ออปชั่นรถไม่เบาแน่นอนค่ะสำหรับนิสสัน Terra เดี๋ยวไปพบกับน้องลูกปัดในรุ่นต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ลูกปัดนะคะนิสสันชอยระวันนะคะ แล้วก็มาต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นนิสสัน X-Trail นะคะ มีทั้งหมด ห้า รุ่นนะคะสำหรับนิสสัน X-Trail นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ลูกปัดจะพามาชมตัวรถกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวลูกปัดจะพามาชมตัวรถนะคะสำหรับนิสสัน X-Trail นะคะ มีทั้งหมด ห้า รุ่นนะคะ รุ่นแรกนะคะเป็น เป็นรุ่นอ่าเป็นเครื่องเบนซินนะคะ ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ลูกปัดไม่ขายนะคะ ลูกปัดขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ค่ะ ไปต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็น เป็นรุ่นอ่ารุ่น V นะคะ ขนาดเครื่องนะคะอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น บาทค่ะ ลูกปัดไม่ขายนะคะ ลูกปัดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทค่ะ ค่ะ ไปต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่น วี แอล นะคะ ตัวนี้เป็นขับสี่นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่น บาท แต่ลูกปัดไม่ขายค่ะ ลูกปัดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เราก็มาต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่น V นะคะ ตัวนี้นะคะขนาดเครื่องนะคะสองเป็นเครื่องสองเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ขับสี่นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ลูกปัดไม่ขายค่ะ ลูกปัดขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่นสุดท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น วี แอล นะคะ ขนาดเครื่องอยู่ที่สอง เครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ เป็นขับสี่นะคะ เป็นไฮบริดนะคะ รุ่นนี้จากราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ลูกปัดไม่ขายค่ะ ลูกปัดขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
สวัสดีค่ะน้องลูกไก่ค่ะมาพบกับน้องลูกไก่นะคะวันนี้นะคะน้องลูกไก่มานำเสนอนะคะรุ่นสุดท้ายของเรานะคะเป็นรถเก๋งนะคะเป็นเทียร่านั่นเองนะคะเป็นรถเก๋งที่มีขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ภายในหรูมากๆเลยนะคะวันนี้น้องไก่มาจัดแคมเปญโปรโมชั่นนะคะเดี๋ยวน้องไก่จะพาไปชมรถนะคะมาเลยค่ะค่ะมาค่ะมาพบกับข้อเสนอพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับเทียร่าของเรานะคะมีด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะคะรุ่นแรกนะคะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ เอ็กซ์ แอล นะคะบอกเลยนะคะว่าราคาปกตินะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหกพัน บาทนะคะราคานี้นะคะน้องลูกไก่ไม่ขายราคานี้แน่นอนเลยค่ะสำหรับแคมเปญโปรโมชั่นเราจัดนะคะข้อเสนอสุดพิเศษนะคะราคาพิเศษไปเลยค่ะราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะมาต่อกันค่ะรุ่นที่สองค่ะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล Navigator นะคะรุ่นนี้นะคะราคาปกตินะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะคะเราก็ไม่ขายเช่นกันนะคะเราขายแคมเปญโปรโมชั่นนะคะข้อเสนอสุดพิเศษเลยราคารถนะคะเหลือ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็มาอีกรุ่นหนึ่งนะคะรุ่นสุดท้ายเลยนะคะของเทียนาเรานะคะเป็นรุ่นนะคะ สองจุดห้า เอ็กซ์ วี Navigator นะคะราคานะคะปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะแล้วก็รับข้อเสนอสุดพิเศษเลยนะคะในราคานะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ด หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยนะคะว่าราคารถของเราเทียน่านะคะ เป็นรถเก๋งที่มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ภายในนะคะหรูแล้วก็สปอร์ตกันเลยทีเดียวนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ คุ้มจริงๆค่ะ กับราคานะคะ รถทั้งหมด สาม รุ่นนะคะ ที่น้องลูกไก่ได้แจ้งนะคะ รถคุ้มสุดๆเลย เดี๋ยวก็ท้ายคลิปเราจะ มาแจ้งกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทั้งหมด สาม รุ่นแล้วก็ สาม คนนะคะ ที่อธิบายไปนะคะ ก็เดี๋ยวน้องไก่นะคะ จะมาตอกย้ำท้ายคลิปนะคะ รุ่นแรกของเรานะคะ พี่ใหญ่ของเราเลยนะคะ ก็เป็นเทอร่านั่นเองนะคะ รุ่นที่สองนะคะ ที่น้องลูกปัดได้แจ้งไปนะคะ ก็จะเป็น X-Trail นั่นเองนะคะ แล้วก็รุ่นสุดท้ายเลยเป็นรถเก๋งของเรานั่นเองนะคะ เป็นเทียร่าของเรานั่นเองนะคะ ก็สำหรับนะคะช่วงโปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนนี้เลย เรานะคะจัดโปรสุดพิเศษเลยนะคะสำหรับนักสู้นะคะโควิด สิบเก้า ของเรานะคะ ก็เรามีแคมเปญพิเศษเลยสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ทหารนะคะตำรวจนะคะ จองได้เลยนะคะที่นิสสันชอรวันนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะอาชีพอื่นๆนะคะ ก็ แจ้งมานะคะ ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรานะคะขอฝากแคมเปญดีๆนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ใครมีอะไรนะคะ ข้อมูลตรงไหนนะคะ ต้องการถามรายละเอียดแต่ละรุ่นเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเราสามคนได้เลยนะคะ พี่ครีมนะคะ น้องลูกปัดนะคะ แล้วก็น้องลูกไก่นะคะ วันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ